สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieZ กันอีกแล้ว และในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map map หนึ่งนะคะใน Roblox ซึ่งเป็น map ที่เราจะต้องไปทำการขุด Brainrot นั่นเองค่ะ ใครกำลังมองหาร้านขายสินค้าหรือว่าบริการใน Roblox เนี่ยต้อง Choyashop เลยนะคะทุกคนมีทั้งเติม Robux gift game pass นะคะหรือว่าจะเป็นบริการอื่นๆในแต่ละ map นะคะมีทั้งแบบ Grow a Garden map Fish It หรือว่าเก้าสิบเก้าคืนในป่าหรือแม้กระทั่ง buildazoo ก็มีนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปบุ๋มได้เลยนะ มามาเริ่มกันเลยนี่บุ๋มก็เพิ่งเข้ามาเลยนะคะอุ้ยต้องใช้พลั่วใช่ไหมอ่า <laughs> ขุดแบบนี้ จะได้ขึ้นมาเป็น Brainrot นะคะ แล้วก็ไปที่พลอตของเราจากนั้นก็เอา Brainrot วาง โอเคแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไข่ของ Brainrot อีกทีหนึ่งแปลว่าเราจะต้องกดฟักน้องออกมาจากไข่ตะเดน <laughs> โอเค ไหนดูซิ อันนี้ตอนนี้เขาให้เรามาซื้อ shovel อันใหม่ เพราะว่าเรามีตังสองพันห้าร้อยแล้วยังไงล่ะ กดซื้อไป ปึ้ง โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็ไปลองขุดนะคะ เหมือนแบบยิ่งขึ้นไปสูงเราจะสามารถได้ตัวดีๆขึ้นปะ อันนี้ขุดได้ขุดได้ เออ เออ โอเค แล้วก็ต้องเดินกลับด้วยนะคะ <laughs> หรือว่ามันจะแบบมีคนมาขโมยเราได้ก็ไม่แน่ใจ อ่ะ โอเคมา วาง อุ้ย ตัวนี้ทำเงินได้ โอ๊ย วีละสามบาท โอเค ขอบคุณนะ ตัวนี้ล่ะ จะได้เยอะขึ้นหรือเปล่า ถ้าเป็นในแมปอื่นตัวพวกนี้มันจะได้ตังค์เยอะนะคะ โอ้ ได้แปดบาทต่อวินาที โอเค เราไปขุดกันต่อ ไม่รู้นะ อันนี้บุ๋มขุดได้ปะขุด ขุด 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 อันนี้ขุดได้แบบปกติ ปึ๊ก เออ เรียบร้อย แล้วก็ต้องวิ่ง เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ระดับตำนานหาได้จากตรงนี้เลยเหรอ ขุดบ้าง โอ้ ระดับอะไรเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> ทั่วไป โอเค นี่นะคะ วิธีการเล่นแบบ easy ขุด Brainrot นั่นเองค่ะทุกคน มาฟักไข่ แต่ว่าคาปูชิโน่นี่จะเป็นตัวทำเงินให้เราได้ดีแน่เลย อุ้ย ตัวนี้ทุกคนต้องเป็นระดับ diamond โอ้ ถือว่าโอเคนะ เราก็ขุดกันที่ตรงนี้แหละทุกคน แป๊บนึงนะ อืม อีกแล้วตัวเดิม เดี๋ยวขุดมันสักกี่ตัวดี โอ้ยทั่วไปบุ๋มไม่เห็นจะได้ตัวดีๆบ้างเลยอะหรือมันจะอยู่ที่พลั่วของเราด้วยปะ เออ ลองขุดอีกสักตัวหนึ่ง ตัวเดิม <laughs> เอ้ย เออ ได้ตัวใหม่บ้างสักที โอเค วาง วางค่ะ วางให้หมด จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝั่งนี้ดีกว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้มีดัชนีก็คือ ก็จะบอกนะคะว่าเราหาตัวอะไรได้บ้างแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้บุ๋มก็ยังอยู่ที่ระดับปกติอยู่นะ แต่มีตัวฆาตกรคาปูชิโน่นะคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวแรขึ้นมาหน่อยนึง พักให้หมดเลย อู้ วันนี้ตัวละหก โห ตัวใหญ่ตัวเบิ่มมากลูกเอ้ย มีกล่องเริ่มต้นตรงนี้ สอง Robux โอเค กดซื้อเลยแล้วกัน เพราะว่าเรามีอยู่ ยี่สิบเจ็ด Robux ได้มาแล้ว มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ มีไข่ไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ ทางทางซา ซาหัวเหรอ แล้วก็มีตัวนี้ โอเค ระดับทั่วไป แค่นี้เลย แล้วก็ได้เป็นที่ฟาดแบบเพชรมานะคะ เดี๋ยวรอฟักไข่ฆาตกรคาปูชิโน่สิ โอ้ สองร้อยสามสิบเจ็ด ต่อวินาที ถือว่าเจ๋งแจ๋วเลยนะคะเนี่ย อ่า แล้วตรงนี้มีพวกของขายอีกเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวมันนี่มันอะไรกันเนี่ย ตรงนี้มีแพ็ค limited ราคาเท่าไหร่ สองร้อย กว่า หืม เป็นพวก limited แล้วก็อันนี้เท่าไหร่เอ่ย ร้อยสี่สิบห้า ไม่ไหวหรอก โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ตรงนี้มีบล็อกโชคดีเหรอ โอเค สามารถแบบเป็นกล่องสุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งจริงๆเราสามารถดูได้ที่ร้านค้าได้ ก็จะบอกว่าของมันราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ แต่เราอะไม่มีตังค์หรอกทุกคน <laughs> ดูดิ โอ้ย มีซื้ออะไรทั้งนั้นอะเดี๋ยวไปดูที่โชเวลอีกสิว่าสามารถซื้ออะไรได้อีกบ้างไหม ตอนนี้มีเงินตั้งหมื่นกว่าแล้วนะ มีราคาหมื่นห้านะคะ แล้วก็จะมีที่ขุดน้ำหนึ่งแสน โอเค มากสุดที่สามารถซื้อด้วยเงินเราได้เราได้เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า ล้านนะคะทุกคน โอ้โห ร้อยล้านก็มีแบบดวงดาวเลย อ๋อ แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมนะ มีอันนี้ก็คือซื้อไม้เบสใช่ไหม อู้ หนึ่งล้านเลยเหรอ ไม้ที่เรามีคือราคาหนึ่งล้าน แต่ถ้าอยากได้โตกว่านั้นก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ได้ ของเติมมันเพียบจริงๆ ร้านค้าประจำวันขายอะไรบ้างนะ ขายพวกความเร็วพวกโชคลาภต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้สามารถซื้อได้ด้วยเงินในเกม ก็ถือว่าโอเคนะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเติมไปซะทุกๆอย่างนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะเปิดไข่ปึ้ง ปึ้ง ไหนดูซิไข่เติม อู้ สามร้อยสิบห้าต่อวินาที โอเค ต้องการการเกิดใหม่หนึ่ง ถ้าการเกิดใหม่เราจะต้องหาให้ครบปะ อ๋อ เราจะต้องหาอีกตัวหนึ่งมานะคะ ซึ่งน่าจะเป็นน้องที่เป็นน้องแมวปะ น้องแมวที่เป็นลูกตัวเป็นปลา อ่ะ กับเงินล้านห้า อ่า ถึงจะสามารถกดเกิดใหม่ได้ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วบุ๋มมาระดับต่อไปดิ ขุดได้ปะ ก็ขุดได้นะทุกคน ทำไมเขาไม่ค่อยขุดกันอ่ะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอเค เราต้องวิ่งเอาออกไปก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย จริงๆเราสามารถตีได้นะทุกคน อ่ะ บุ๋มจะลอง <laughs> มาดิ สาม ตี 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 แล้วมันได้อะไรอ่ะ ไม่เห็นจะได้เลยนะ ตบผู้เล่นผู้ขโมยของพวกเขา ก็ตบแล้วอ่ะ ไม่เห็นว่าจะตบได้ ตบตรงไหน ตบตรงนี้ก็ไม่เห็นว่าจะตบ อ้า ตบอย่างนี้ <laughs> ขโมยได้ โอเค เข้าใจละ เออ ขอโทษนะเพื่อน เออ ได้แล้ว <laughs> เพื่อนจะแค้น เพื่อนก็จะแค้นเรา <laughs> ขอโทษนะ มันทำได้นี่นะ ส่วนเราน่ะ จะขุดๆแถวๆนี้แหละ ไปไกลมากไม่ได้ เออได้มาแล้วค่ะทุกคนตัวที่เอาไว้สำหรับไอรีนะคะอุ้ยตีคืนว่ะ เอ้ยอุ้ยแต่ว่ามันคนละคนนี่หว่าหรือคนเดียวกันไม่แน่ใจโห แต่ละตัวที่คุณพี่มีเกินไปมาก ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะโอ้แต่ว่าช่องเต็มค่ะแป๊บหนึ่งบุ๋มจะต้องเอาตัวละครออกใช่ไหมเก็บขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็ฟักก่อนอ่า โอเคไหนดูซิเรียบร้อยตอนนี้เหลือแค่บุ๋มต้องหาตังค์ให้ได้นะคะทุกคนหาเก็บตัวละครขึ้นก่อนตัวไหนมันหาตังค์ได้น้อยๆแล้วก็วางตัวนี้ลงแทนเออแค่นั้นแหละ ก็จะได้ easy ขึ้นหน่อยว่าแต่ทำไมตรงนี้ถึงมายืนรวมกันดุ หยิบออกมาก่อน โอเคหายไปไหน <laughs> หาย ช่วยด้วยขายไปอัตโนมัติหรอดีนะไม่ใช่ตัวทำเงินเยอะมากล้านห้านี่จะหาได้ง่ายๆไหมล่ะเนี่ย โอ้ร้อยเก้าสิบกว่าโอเคอยู่นะ ต้องกลับต้องกลับต้องกลับอืมมันต้องมีตัวอย่านะ อย่าตีเรานะโอเค ได้มาแล้ว ไปทำเขาไว้เยอะเวลาตัวเองขุดบ้างก็กลัวนะคะ อืมตัวนี้ก็เป็นระดับทั่วไปก็ลองลองวางดูก่อนตัวไหนได้ตังค์เยอะเราค่อยนี่นะคะทำไมคนนั้นเขาเก็บได้เยอะตลอดเลยอะ เขาแบบเติมโชคหรือเติมอะไรหรือเปล่าทุกคน ทำไมเขาดูขุดได้ดีกันจัง บุ๋มว่ามันเป็นที่ที่ขุด กดฟัก โอ้ตัวละสิบเอ็ดวิฟัก ตัวละเก้าวิเหรอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อืมไม่มีการหยิบแต่อย่างใดมีแต่การขายเท่านั้น <laughs> หยิบแบบใดมากโหผมจะหาเงินยังไงเนี่ยล้านห้า ยิ่งเราไปไกลอ่ะทุกคน โอกาสที่มันจะได้ตัวดีมีไหมมีนะแต่ว่าโอกาสที่จะโดนเพื่อนตีขโมยของเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะ ตีตีมันจะตีมันจะตีมาแล้วเชียว เออ เรียบร้อย แต่ไข่มันไม่เท่าไหร่ไงทุกคนบุ๋มว่าไปขายดีไหมเนี่ยอ่ะฟักอันนี้มา เฮ้ยตัวนี้สองร้อย น่าเล่นน่าเล่นเอาตัวไหนออกดีนะ ตัวไหนหาตังค์น้อยๆหนูออกไปลูก ตัวนี้ ปึ้งโอ้โห อย่างเวียว เฮ้ยได้ฟิโก้คาเมโร โอเคได้มาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้หรอ โอ้ เมื่อกี้ขุดไม่ได้ขุดเกินใช่ปะ ต้องให้มันพอดี โอเคแล้วก็ต้องวิ่งออกฮ่าแบบนี้ถึงจะได้นะคะ รู้สึกว่าเสียทิ้งไปเยอะเลย ตัวแปดวิเนี่ยบุ๋มเก็บไว้ทำไมขายตัวนี้วางตัวนี้ <laughs> ขายตัวไม่ดีๆออกไม่ค่อยดีออกไปค่ะแต่ที่ขุดเรามันจะเพียงพอใช่ไหมบุ๋มกลัวเราแบบว่ากลับไม่ทันอะไรเงี้ย ตรงนี้คูณสี่ตรงนี้คูณห้ามา ทันไหมเนี่ย วิ่งยิ่งช้าอยู่ทุกคน แล้วพอ protect หมดใช่ไหมเราก็จะสามารถโดนตีได้นะคะ ซึ่งบุ๋มว่าขุดที่ตรงนั้นปลอดภัยกว่าตรงนี้เยอะเลยแตนแตนเออได้มา อันนึงจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอฟักน้องไข่แกงสตาร์ฟูเตอร์กันหน่อย โอเค ร้อยเก้าสิบสองไม่ขี้เหร่นะตัวนี้ขี้เหร่เก็บไปก่อนลูกบุ๋มรู้แล้วบุ๋มต้องกด F ในการเก็บ <laughs> แต่บุ๋มไม่กด F ไง มาบุ๋มว่าเราไปซื้อ shovel อันใหม่กันดีกว่ามีตังตั้งสี่แสนละ ซื้ออันไหนดีนะโอ้ แต่แบบเงินมันก็คุ้มอะเนาะแต่ถ้าหากเราซื้อที่ขุดอ่ะซื้อไปเลยยังไงบุ๋มก็น่าจะยังไม่อยาก rebirth ตอนนี้นะคะ โอ้โอ้อย่างนี้เลยโอ้แต่ว่าเอาจริงๆนะโอ้เดี๋ยวพึ่งนะ โอ้ได้ตัวโคตรดีทุกคนอืมพอมันได้ที่ขุดดีๆมันก็มีโอกาสได้ความโชคดีเพิ่มนะคะการรีตัวเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถเดินไวหรืออะไรได้มากขึ้นนะคะนี่เลยเห็นไหมก็จะทำให้เราปลดล็อกความแข็งแกร่งอ่ะเห็นไหมบวกเพิ่ม ศูนย์จุดสองห้า วิสามารถวางตัวละครเพิ่มได้หนึ่งตัวบวกเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหแล้วก็อะไรเนี่ยปืนใหญ่แดงนะคะแล้วก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้อืมอย่าง บุ๋มเผลอกดขายตัวดีๆไปค่ะทุกคน <laughs> ตัวที่ควรจะเอาไว้ rebirth บุ๋มขายไป ตัวน้องดาวเสาร์อู้แต่ว่าสวนตรงข้ามนี่คือคุณพี่เกินไปมากได้วีเท่าไหร่เนี่ยสอง เอ็ม เลยเหรอสี่แสนเลยเหรอ <laughs> โคตรโหดนะคะน้องแบบดอกดอยมากอ่ะกดขายไปแล้วกันสิบสี่ อืมตัวไหนน้อยๆต้องไปลูกหนูต้องหนูก็ต้องไปหนูสิบหกเองลูก โอ้แล้วมาอยู่รวมด้วยนะเหมือนรู้ตัวโอเค ปึ้ง อ่าตัวนี้สี่สิบแปดได้อยู่ ตัวนี้แปดสิบหกนะคะน้องเล่นมือถือ พร้อมโอเคตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ พันห้าว้าว สุดยอดมากตอนนี้บุ๋มก็จะหาขายในดูซิตัวไหนน้อยๆเมื่อกี้ ฟักก่อน อ๋อ อืมตัวนี้ห้าสิบเอ็ดนิดเดียวตัวนี้สี่สิบเจ็ดอืม สี่สิบสามก็ต้องขายแล้วนะ <laughs> สี่สิบเจ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้ต้องวาง อ่ะ ส่วนตัวนี้ห้าสิบเอ็ดแน่นอนบุ๋มจะขายแต่ว่าหาตัวอื่นขายก่อนขาย ตัวนี้ก็ฟักเนี่ยไอตัวนี้อ่ะได้เยอะมากทุกคนโอ้โห ตัวนี้ก็แปดร้อยเลยนะ แต่ตัวนี้ตั้งพันห้าโอ้โหบุ๋มจะรวยในอีกไม่ช้าบอกเลย โอเคก็สำหรับวิธีการเล่นแบบนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็ถ้าหากใครอยากมาลองเล่นบุ๋มก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย